15, but with
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันก็มาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้จ้า เพื่อนๆ จ้า คือเก่าแล้วเนาะจ้า สุกัญญาเนาะจ้า อยากเฮ็ดอยากกินจ้า จ้า เพื่อนๆ จ้า มื้อนี้สุกัญญาก็จะกินต้มส้มไก่นะคะ มาดูสิคะ สุกัญญาก็ดูสิคะ หม้อใหญ่ๆ นี่เลยค่ะ แต่ว่าทำไมมันเป็นสีนี้ใช่ไหมคะ ตุ๋นค่ะ แล้วก็เอาน้ำส้ม น้ำส้ม 100% ของอิตาลีใส่เข้าไปนะคะ
ต้มมาม่า
ในน้ำ เครื่องดูสิ หัวตะไคร้เยอะๆ มากเลยค่ะ หอมฉุยเลยค่ะ สุกัญญาก็กินคนเดียวเหมือนเดิมละค่ะ เพราะคุณสามีไม่กินค่ะ <laughs> สุกัญญาก็กินเลยค่ะ ไม่มีข้าวนะคะ ก็จะกินน่องไก่แบบนี้กันเลยนะคะ
ต้มไก่สไตล์มาม่ายาย
ต้มไก่สไตล์มาม่ายาย ว่าซั่นว่า นี่ค่ะ น่องไก่ค่ะ สุกัญญาก็เอาเนื้อมันไปลาบเนาะ แล้วก็หนังไก่ ไก่นี่เป็นไก่กัลลิโนหรือว่าไก่ไข่นะคะเพื่อนๆ ไก่ไข่ แล้วก็ปีกมันค่ะ สุกัญญาก็เอามาต้มค่ะ มีตับด้วยนะคะ สุกัญญาก็จะเอา แล้วก็นี่มีซี่โครงมันค่ะ
The HiX15s have a smaller back plate, but the rest of them do look generally similar to this one. However, the HiX60s went with the black on red as opposed to
แล่เอาเนื้อเอาหนังมันไปทำลาบไก่ วันนั้นกินลาบเป็ดอร่อยก็เลยกินลาบไก่อีก วันนี้สุกัญญาก็เลยเอาซี่โครงกับน่องไก่เนาะ สุกัญญาซื้อไก่ ไก่นี่มันเป็นไก่กัลลินา ไก่หมดไข่ค่ะ ครึ่งตัวก็ถูกมากเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า ที่อิตาลีไก่แบบนี้เขาไม่กินค่ะ แต่สุกัญญาชอบค่ะ เพราะว่ามันเหนียว เขาไม่กินกันนะคะ เนื้อมันเหนียวเนาะ มันเหนียวเหมือนไก่บ้านเรา เขาก็จะกินแต่ไก่แบบไก่เลี้ยงนะ สุกัญญาไม่ชอบค่ะ แบบนั้นนะ สุกัญญาชอบไก่เหนียวๆ เหมือนหนังเป็ดหนังไก่ค่ะ สุกัญญาก็เลยจัดเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะ ทำรายการกินโชว์ แต่ไม่กินมีแต่พูดใช่ไหมคะ เราก็มากินโชว์กันเลยค่ะ หม้อหนึ่งก็กินคนเดียวให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปีกไก่ มีหนังไก่เหนียวๆ เลยค่ะ
$110 HiX15s or even their high-end models such as the HiX60s and 65s, they are all very comfortable. This
รสชาติจัดจ้านมากค่ะ
The memory foam is just so nice and plush.
น้ำซุป ไม่ใช่น้ำซุปสิ น้ำจิ้มที่สุกัญญาเอาทำข้าวขาหมู สุกัญญาก็แบ่งไว้ สุกัญญาก็เลยเอามาต้มตุ๋นเข้าไปด้วยกันค่ะ แซ่บนัวแซ่บนัวค่ะเพื่อนๆ
Headphones, and I never feel like taking them off.
Alexa, spegni
Matter of fact, the way I gauge how comfortable a headphone is, is I won't even have them plugged into music. I'll just put them on while doing nothing. I'll walk around the house and I'll see if I prefer having them
Basta mangiare tom yum, Madonna. Adesso vengo io a mangiare tom yum, eh.
Standing on your feet.
Bello piccante, eh? Poi fai...
Off, which says a lot. There's not very many headphones that give me that kind of experience.
แห่นหนังไก่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ แห่นหนังไก่ก็ต้องใช้มือนะจ๊ะเนาะ เอาซ้อน เอาส้อมมาพอเป็นพิธีเท่านั้นแหละจ้า แต่กินอีหลีก็คือละจ้ะ คันสิมาซดน้ำอยู่มันกินบ่หมดจ้ะ กินบ่หมด สามีก็สิจ่มเนาะจ้ะ กินมาสองมื้อแล้วอะ <laughs> Sukanya ก็เลยต้องกินให้หมดจ้า
You will ever wear. Another nice feature about the Austrian Audio Hi-X 60s and 65s and 55s is that they move so much. They swivel to whatever you need, and they also will do this little trick of folding to a football, and also
Turbina.
To a case.
มาจอบเบิ่งแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ๋า
So
Pum, pum, cha.
เพื่อนๆ จ๋า เราบอกว่ากินให้หมดเด้อ ผมอ่ะ อันต้ม
C'è la doctor di Mamma Yai qui, eh?
ต้มไก่คุณเนี่ย แต่มันแบบกินพริกกันแห้งๆ กันจ้ะ
They don't take a lot of memory. So we have a 3.5 millimeter, which this goes into the headphones themselves, right here onto the right driver, and then they will lock into place.
Pum, pum, cha.
And they include two cables. If you're paying attention in the unboxing, there's two cables, and that was always a big pet peeve with me because the cable was always either too long for what I was doing.
เหนียวจ้ะเพื่อนๆ จ๋า
When I'm working in the studio, I want that 10-foot cable because I'm moving around a lot from station to station.
แซ่บจ้ะ
But when I'm listening at my computer, I want to have the short 3-foot cable.
คลิปนี้ก็เท่านี้ คลิปนี้ก็เท่านี้นะจ้า สวัสดีจ้า Ciao, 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 ciao.
No, ciao, ciao, ciao.